ครับมาต่อตรงอ่า เอาอีกสักหน่อยหนึ่งก็คือเส้นหลักเส้นรองนี่แหละนะ อย่างมือนี้เส้นหลักเป็นยังไงเส้นชีวิต ตอนนี้มีเกาะนิดนึง ตรงอย่าลืมนะตรงตำแหน่งที่ผมว่าเกาะแถวนี้ก็คือเรื่องของประมาณทักลำคอนะ อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่อง หลอดลมระบบทางเดินหายใจ
เนี่ยค่ะผ่าคอสอง
ครับ
ผ่า
เนี่ยตรงเนี้ย
อย่างต้นชีวิต
พอลงมาถึงปลายเส้นปลายเส้นก็มีเส้นหลักทรัพย์แยกออกอย่างนี้ก็ถือว่าได้เปรียบเหมือนกัน ส่วนจะได้เปรียบได้มากได้น้อยเนี่ยถ้าเส้นมันสวยถ้าเนินมันอิ่มนะเห็นไหมเรื่องเนินมาเสมอ ถ้าเนินตัวนี้ได้มาตรฐานคำว่ามาตรฐานเราก็รู้แล้วว่าคือยังไง เนินสุขต้องเต็ม อยู่ในระนาบเดียวกันอย่างเงี้ยอันนี้มันก็วาวไปนิดหนึ่งละ เนินตัวนี้ไม่ค่อยอิ่ม เส้นถามว่าเส้นหลักทรัพย์สวยไหมก็ก็เกือบใช้ได้นะ นะก็เกือบใช้ได้ แต่เส้นมัน มันไม่เป็นเส้นเดียวสักอันอ่ะมันมันกระท่อนกระแท่นแต่ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือโครงสร้างของหลักทรัพย์ เส้นสมอง เส้นสมอง ยาว เกือบจะพิฆาตนะ แต่ก็ยังได้อยู่มันออกมาทาง อ่อนโยนเล็กน้อย ทีนี้เอาอย่างนี้ อ่าตรงนี้มีนัยยะอย่างนี้นะถ้าคนมีเส้นสมองพิฆาต แบบตะเกียเส้นทื่อๆแข็งๆเส้นกว้างๆกับเส้นมือเนี้ยถึงจะเป็นพิฆาตเหมือนกันนะแต่มือนี้ จะควบคุมได้มากกว่า เพราะคุณภาพของความคิดและความยาวของเส้นเนี่ยกระแสมันไหลไปไหลกลับเนี่ยมันช้า มีเวลา อ่ามีเวลาให้ไปให้กลับ แต่ถ้าพวกเส้นสมอง ตรงทื่อๆสั้นๆกว้างๆมาแค่เนี้ยกระแสไว ไอ้พวกนี้ปากว่ามือถึง มีโอกาสอ่าถ้าผู้ชายเส้นสมองสั้นๆทื่อๆ ผู้หญิงก็จงระวังไว้ อย่าหาเรื่อง อย่ามีเรื่อง <laughs> เชื่อฟังเข้าไว้
โอ้นี่ วันนี้เส้นสมองยาวมาก
ไม่งั้นจะโดน ไม่งั้นจะโดน
เพื่อนเป็น
<laughs> อย่างเงี้ยหรือเช่นกันในทางกลับกันผู้ชายก็จงระวังถ้าหากแฟนตัวเองมีเส้นสมองสั้นๆแบบนี้ แต่อย่างนี้ยังโอเคอยู่ มีเหตุมีผลควบคุมอารมณ์ได้ คุณภาพเส้นสมองก็ถือว่าใช้ได้แต่มือนี้เนินกลางมือเสียนะ กลางมือมันจะแห้งๆแล้วก็ลึกลงไป และที่สำคัญกว่าก็คือมาแห้งกันตรงใต้เนินอาทิตย์ แล้วก็เนินเสา <coughs> ทีนี้ที่ผมบอกว่าคนที่มีเส้นใจ ลากมาอย่างเนี้ย มันจะทำให้เนินเสากว้าง การสร้างทรัพย์เก็บทรัพย์จะง่ายแต่ถ้าอยู่ปุ๊บคนมีเส้นเสาแวะเข้ามาตรงนี้ พื้นที่เสามันหายไปประมาณนี้เลย เนี่ยพื้นที่เสามันหายไป ประมาณนี้ ถ้ายิ่งเนินเสาไม่ดีด้วยอย่างเงี้ยเสีย เสียเยอะหนึ่งเสียเพราะเนินสองเสียเพราะเส้น แล้วมือนี้เส้นตรงนี้เสียด้วยเห็นไหม เสียยังไงสีไม่สวย สีไม่สวยแล้วลงไปในร่องอีก สีช้ำๆมีผลนะ เส้นใดๆก็แล้วแต่ บางคนช้ำเป็นจุดๆบางคนช้ำทั้งเส้น ไอ้ช้ำจุดๆกับช้ำทั้งเส้นเนี่ยจะจะดูยังไง หมายว่าจะจะจะบอกเขาว่าไง อยู่ๆอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างมือเนี้ย เส้นมันช้ำตรงตำแหน่งเนินใต้เนินพุธ ถ้าเพิ่งช้ำใหม่ๆมันห่อเลือดมามาหาเราตอนเนี้ยกำลัง อกหักมากเลยกำลังทะเลาะกับแฟนหย่าร้างอะไรก็แล้วแต่ เป็นเรื่องเป็นเรื่องแปลกมากว่ามันเพิ่งเกิดมันก็เพิ่งเห็นชัดๆอยู่ตรงนั้น แต่ถ้ามันช้ำอยู่แล้วเป็นเกาะอยู่แล้ว เหมือนอย่างมือเนี้ยช้ำมานานแล้ว นี่ก็คือมีปัญหาเรื่องคู่เรื่องครอบครัวแล้วก็อยู่ในใจที่มันช้ำๆอยู่อย่างเงี้ย แม้จะเลิกลาไปแล้วก็ยังฝังใจเจ็บใจแค้นใจใจไม่สบายใจเป็นทุกข์อยู่
อาจารย์คะถ้าเราทำงานอย่างนี้ต้องดูที่สมองต้องดูที่สมองเพราะว่าเขา
ครับ ดูประกอบกันอะไรที่มันมาสนับสนุน
เขาอาฆาต ฝังใจอาฆาต
<laughs> ก็ก็เส้นพิฆาตนั่นแหละคือคือถ้าสมมติว่าคือเราดูลายมือเนี่ยถ้าสมมติเราโฟกัสเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยอย่าลืมหาเหตุสนับสนุนด้วย นะอย่าลืมหาเหตุสนับสนุนอย่างมือนี้ถ้าเราบอกว่า โอ้ยเส้นใจคุณช้ำตรงตำแหน่งเนินพุธตรงใจจะมี ปัญหาเรื่องคู่เรื่องครอบครัว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูด ดูอย่างอื่นประกอบนิดนึง มีเส้นหย่าร้างไหมมี เส้นสมรสแตกไหมมีอะไรเงี้ยดูประกอบกันถ้าดูประกอบกันแล้วค่อยถามเขาถามนำไปนิดนึง ไม่ใช่ว่าดูหลักทรัพย์อยู่ไปถามนำเรื่องคู่อย่างนี้ไม่ใช่นะคือก็ดูมาถึงตรงตำแหน่งเนี้ยค่อยพูด นะ อย่างมือเนี้ยดูมือเดียวอาจจะยังไม่พอก็ดูมือขวาประกอบไอ้ดูมือซ้ายประกอบอย่างเงี้ย อย่างนี้โอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องคู่มี มีเพราะว่าหนึ่งตรงตำแหน่งเนินนี้ยุ่ง ตรงตำแหน่งเนินเรื่องคู่ไอ้ตรงตำแหน่งเนินอังคารต่ำยุ่ง อันที่สองเส้นฝั่งนี้ก็เป็นเกาะนะ เส้นพุธเป็นเกาะตรงตำแหน่งนี้ก็มีปัญหา ตรงตำแหน่งเนินสุขครอบครัวก็เนินสุขก็แฟบไหม เนินสุขฝ่อแฟบ เนินสุขฝ่อแฟบแคบนี่คืออะไร คือเรื่องเรื่องเรื่องเพศเนี่ยไม่ไม่สมบูรณ์ อารมณ์ทางเพศเรื่องเพศเรื่องครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์ คำว่าไม่สมบูรณ์ก็ ใดๆก็แล้วแต่ที่มันไม่สมบูรณ์อ่ะบางคนก็อาจจะเจ็บป่วยบางคนก็อาจจะมีความเชื่อ บางคนก็ถูกปลูกฝังว่าผู้ชายอย่างโน้นนี้นั่น ผมก็บอกว่าเป็นเรื่องสกปรกอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ไงมันมาจากหลายสาเหตุมาก อย่างมือเนี้ยอาจจะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพเพราะว่าอะไร เกาะตรงตำแหน่งเนี้ย ก็คือเรื่องไตกระดูกหลังระบบสืบพันธุ์ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องตรงตำแหน่งเรื่องคู่ก็มักจะมีปัญหา เนินสุขไม่สมบูรณ์แล้วก็มีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเกี่ยวข้อง เนินแฟบเนินแฟบเนี่ยถ้าเส้นดีๆมันยังพอช่วยได้นะอย่างมือเนี้ยเส้นเส้นไม่สนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จ แต่ว่าเนินหลักทรัพย์เขาใช้ได้อยู่ก็แสดงว่าเขามีทรัพย์เดิมอยู่ สร้างทรัพย์เดิม ถามเขานะเรื่องทรัพย์เดิมอ่ะ พอเขาเนินหลักทรัพย์ดีในมือซ้ายบอกคุณรวยละพ่อแม่รวย อย่าไปพูดอย่างนั้นถามว่า มีทรัพย์เดิมมาไหมหรืออะไรเงี้ยก็ได้ เพราะว่าในตำ ในทางลายมือถ้าเส้นแบบนี้ความหมายคือว่ามีทรัพย์เดิมมีหลักทรัพย์เดิม ถ้าเขาบอกไม่มีเขาก็จงบอกว่าไม่มีก็อาจจะได้มาแล้วก็ขายไปแล้วก็ได้ ถ้าบอกไม่มีเลย ก็ก็ก็ฟังเขานะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของอ่ะ เขาบอกไม่มีก็ต้องไม่มี แต่ว่าในหลักมันมี ถ้าถ้าอยู่มันไม่มีจริงๆก็มีนะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าอะไร แสดงว่าเขาก็อาจมีโอกาสที่จะสร้างทรัพย์ได้ง่ายเพราะว่าบุญบุญเก่าเขามีอยู่แล้วก็ได้มือมือซ้ายนี่คือบุญเก่าคือฐานฐานเก่า มือนี้ผมสังเกตเห็นเส้นพิเศษมาก ลากมาจากเนินจันทร์เนี่ย เอามาเชื่อมกับเส้นชีวิต เส้นนี้คืออะไรเส้นนี้คือเส้นต่างประเทศก็ได้นะหรือเส้นมีคู่ต่างประเทศก็ได้ อะไรที่มันมาจากเนินจันทร์แล้วมาเชื่อมเข้ากับเส้นชีวิตเนี่ย แล้วเมื่อนี้ก็จะมี เสียดายว่าเนี่ยเส้นเนี้ยเข้ามามาเชื่อมกับตรงเนี้ยถ้ามันเชื่อมกันสนิทสนิทดีๆนะแล้วลากขึ้นมาถึงตรงนี้นะอย่างเงี้ยโอเค เรื่องต่างประเทศได้เรื่องลงทุนจากครอบครัวก็ได้ อย่างนี้มันไม่สมบูรณ์ เส้นมาถึงเส้นเชื่อมต่อตัวนี้ก็ไม่สมบูรณ์เส้นที่มาหนึ่งก็มาตัดมาหยุดใต้เส้นสมอง แต่ก็ยังดีว่ามีเส้นเชื่อมขึ้นมาได้ใหม่แต่ว่าใหม่ยังไงก็แต่นะแต่เนินเสาก็แป๊บ ก็เลยเหนื่อยอยู่ อ่าพอแล้วเนาะเรื่องเส้นหลัก อ่ะดูเส้นหลักมือนี้นิดนึง อย่างนี้เป็นยังไง เส้นหลักแข็งแรงไหม แข็งแรงไหม
สีมัน
อ่าบางทีถ่ายบางทีถ่ายภาพมันก็อาจจะมี แปลกๆบ้างสี อะไรว่ากล้องแต่ละกล้องก็ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าดูรวมๆแล้วผิวก็ค่อนข้างจะคือเนินในมือเต็มอะไรอย่างนี้แล้วกันเนินในมือเต็ม อาจจะหยาบบ้างนะแต่เนินในมือเต็มได้เปรียบละ ทีนี้ เส้นชีวิตเนี่ยมันจะลากมาอย่างนี้ ถึงตอนนี้หยุดหรือจะมองว่าเส้นนี้ลากมานี่ก็ได้ สังเกตนะคนที่มีอ่าสังเกตนะว่าคนที่มีเส้นชีวิตที่แนวไปทางเนินจันทร์เนี่ย มักจะต้องเดินทางเยอะ มักจะต้องมีเหตุให้ต้องเดินทางชีวิตมักจะไม่ได้อยู่บ้านเกิดก็เรียกว่าย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานบ้านเกิดหรืออาชีพงานก็มักจะย้ายบ่อย แล้วธรรมชาติของคนที่มีเส้นชีวิต ฉีกไปทางเนินจันทร์เนี่ยก็มักจะชอบเดินทางเหมือนกัน หนึ่งชอบสองมีเหตุ คือบางอย่างชอบเองบางอย่างมีเหตุมาให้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 เดินทาง นะมือนี้เส้นสมองเป็นไง ใช้ได้นะคือคุณภาพสมองใช้ได้แต่ว่าเรื่องอารมณ์เรื่องความตรงนะมันตรงไปนิดนึงแต่ว่าคุณภาพเส้นนะใช้ได้ มือนี้มีเส้น ambition line ดีนะ เส้น ambition line สวยอยู่ เส้นเดียวนะผมลากซะสองเลยเส้นใจ อย่างนี้ยังดีกว่านะหมายว่าแต่กี้ถ้าเทียบกับเส้นตะกี้ที่มีเกาะแล้วก็กว้างๆอ่ะอย่างนี้คือมันจะแตกบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเส้นสีเส้นอ่ะยังดี นะโครงสร้างเขาก็ยังไปถึงเนินพฤหัส นะ ตอนนี้มีเส้นไปเส้นใจแตกอ่อนเงี้ย ดีกว่านะ คำว่าดีกว่าก็คือเป็นคน รู้จักผ่อนปลนรู้จักปรับ ปรับอารมณ์ปรับใจให้กับสถานการณ์ได้ดี แต่ถ้าคนเป็นเส้นเดียวตรงๆแข็งๆที่ก็หนึ่งมรหัสอ่ะเพื่อที่จะเรียกว่า ใจมั่นคง อารมณ์ไหนอารมณ์นั้นเหมือนกัน เปลี่ยนแปลงยากเหมือนกัน แต่อย่างนี้จะได้เปรียบกว่า ถ้าค้าขายนะถ้าทำธุรกิจการงาน มือนี้ก็มีเส้นแผน ระยะยาวสำเร็จได้ ส่วนเส้นสนับสนุนมือนี้ เหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าหนึ่งเส้นวาสนา ถึงถึงแม้ต้นเส้นมันจะมีหลักนะมาถึงตัวนี้ปุ๊บ หยุด แตกออก แตกออกอยู่แค่นี้ก็หนักแล้วนะ ไอ้ที่ที่ทำใหม่ยังไปต่อไม่ได้อีกหนัก แต่พออายุสามสิบปุ๊บสามสิบเอ็ดก็ยังไปได้อยู่ ก็โอเค เข้าทำนองเขาเรียกอะไรล้มลุกคลุกคลานนะ <laughs> เหนื่อยอยู่เหมือนกันกว่าจะผ่านช่วงอายุตั้งยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเรื่องเส้นอายุเส้นเดี๋ยวจะ ผ่านนับให้อีกทีหนึ่ง
นะคะ อันนี้